มือจริงๆท่านผู้ชมดูนี่ครับเขียนลงไปบนผ้าเลยมีการทาบกระดาษลอกลายในสมัยโบราณทุกอย่างอยู่ในจินตนาการของคนทำหมดนะครับแต่ในปัจจุบันเมื่อผลิตเป็นจำนวนมากบางครั้งเป็นออเดอร์ซึ่งต้องการให้มีความเหมือนต่อเนื่องกันเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นผืนจำเป็นที่จะต้องมีการใช้กระดาษลอกลายเข้ามาช่วยแบบนี้ แต่บางครั้งตูลิสบาติกเนี่ยนะครับก็เขียนสดส่วนใหญ่แล้วต้องเป็นคนที่มีอายุนะครับอย่างคุณป้าท่านนี้หรือคุณยายท่านนี้นี่เขียนสดเลยนะครับเราใช้ปากกานะครับเรียกว่าจันติ้งค่อยๆเขียนการเขียนของคุณยายตรงนี้เป็น dot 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 ไม่ใช่ลากเส้นยาวต่อกันด้วยนะครับทำเป็นจุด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 เป็นจุดไข่ปลาเรียงต่อกันเป็นลวดลายเป็นลายเส้นอันนี้เป็นสุดยอดของการเขียนผ้าบาติกนะครับลายทั้งหมดไม่ต้องคิดว่ามาจากไหนอยู่ในศีรษะของคุณยายจินตนาการเขียนไปเรื่อยๆเขียนทั้งผืนแล้วจากนั้นเมื่อเขียนตรงนี้เสร็จแล้วก็จะไปย้อมสีแล้วก็จะสำรอกขี้ผึ้งต้มสำรอกขี้ผึ้งทิ้ง อีกกรรมวิธีหนึ่งของการทำผ้าบาติกนอกเหนือไปจาก ตูลิสบาติกก็คือบาติกเขียนมือแล้วเนี่ยนะครับขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนการพิมพ์นะครับโดยแม่พิมพ์ปัจจุบันเป็นแม่พิมพ์โลหะนะครับเป็นทองเหลืองบ้างทองแดงบ้างนะครับในสมัยโบราณก็เป็นแม่พิมพ์ไม้นะครับเรียกว่าชาร์ปนะครับหรือชับนะครับท่านผู้ชมเห็นนะครับอันนี้ก็คือแม่พิมพ์โลหะนะครับเอาไปจุ่มนะครับในวางอยู่ในกระทะในกระทะเนี่ยนะครับที่เป็นกระทะแบนเนี่ยก็จะมีขี้ผึ้งบางๆหล่ออยู่ในกระทะนั้นแล้วจากนั้นมาค่อยๆวางกดลงไปใช้แรงนี่ออกแรงนะครับ นอกจากขบวนการพิมพ์ผ้าบนผ้าฝ้ายแล้วนะครับในประเทศอินโดนีเซียก็มีการปลูกหม่อนเลี้ยงไหมเช่นเดียวกันนะครับอันนี้เป็นกระบวนการที่จะพิมพ์นะครับผ้าบาติกนะครับใช้ขี้ผึ้งพิมพ์พิมพ์ไปลงบนผ้าไหมโอ้โหอันนี้คือลายเชิงนะครับ เราจะเรียกกันว่าลายกรวยเชิงนะครับสวยงามมากเหลือเกินโอ้โหพิมพ์ต่อกันมือคุณลุงนี่แม่นมากนะครับท่านผู้ชมดูนะครับนี่ครับมีครึ่งดอกนะครับมีครึ่งดอกท่านผู้ชมเจ้าดอกครึ่งดอกคุณลุงจะต่อลายแล้วโชะเดียวต่อเลยลายต่อจวบมาตรงตรงนี้เลยไอ้เจ้าดอกครึ่งเดียวนี่ชนเป๊ะเลยเห็นไหมครับ คนที่มีความสามารถเนี่ยนะครับจะทำได้เป๊ะขนาดนี้ ผ้าบาติกนะครับที่เขียนเรียบร้อยแล้วนะครับจะรอการไปย้อมสีเนี่ยนะครับก็ต้องมากำทำการพับให้เรียบร้อยเขาผสมสีเนี่ยนะครับในน้ำนะครับแล้วก็เทลงไปในรางนะครับแล้วก็ค่อยๆเอาผ้าเนี่ยนะครับคลี่ลงไปเขาจะพับทบไปทบมาทบไปทบมาทำอย่างนี้สองครั้งนะครับเพื่อที่จะให้ได้สีที่เข้มเสมอกันตลอดทั้งผืน จากนั้นนะครับนำผ้านั้นมาลงน้ำยาทำให้สีเปลี่ยนเลยเห็นไหมครับท่านผู้ชมโอ้โหออกมาเป็นสีเขียวสวยเหลือเกินสีสวยจริงๆครับท่านผู้ชมครับนี่คือเทคนิคสมัยใหม่ละนะครับหลังจากผึ่งจนแห้งแล้วนะครับย้อมสีได้ใจแล้วนี่ครับกระบวนการนี้ร้อนมากเลยนะครับนี่ก็คือการต้มสำรอกขี้ผึ้งออกไปนะครับจะเห็นเลยนะครับต้องคอยคลี่ผ้าเพื่อให้ขี้ผึ้งเนี่ยมันละลายออกเสมอกันทั้งผืนนะครับจากนั้นเอาลงไปใส่น้ำเย็นทันทีจุ่มน้ำเย็นนะครับเพื่อให้ผ้าหดตัวเข้าไปเมื่อกี้น้ำร้อนนะครับเส้นใยขยายตอนนี้จุ่มน้ำเย็นปั๊บเส้นใยมันจะกระชับเข้าผ้าก็จะแน่นขึ้น เมื่อต้มสำรอกเอาขี้ผึ้งส่วนใหญ่ออกไปแล้วเนี่ยนะครับบางครั้งมันไม่หมดนะครับท่านผู้ชมครับเพราะฉะนั้นเมื่อตากแห้งแล้วเอามาขึงอีกครั้งหนึ่งใช้มือเลยนะครับค่อยๆขูดนะครับเขี่ยขี้ผึ้งที่ยังติดค้างอยู่ออกอีกครั้งหนึ่งให้หมดจริงๆแล้วจากนั้นนะครับเอาไปย้อมซ้ำอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้ได้สีที่เสมอกันทั้งผืนครับ ทั้งหมดนี้นะครับท่านผู้ชมครับนี่ก็คือขั้นตอนการทำผ้าบาติกอันมีชื่อเสียงมากเลยนะครับของประเทศอินโดนีเซียที่เมืองยอกจาการ์ตาแห่งนี้นะครับผมก็ขออนุญาตนะครับนำเสนอผ้าบาติกที่นี่ในเรื่องของขั้นตอนส่วนการดูผ้ากลับไปเมืองไทยจะพาท่านผู้ชมไปพบกับคลังสะสมผ้าบาติกที่มีชื่อเสียงแล้วก็โด่งดังที่สุดคนหนึ่งนะครับหรือคลังหนึ่งเลยต้องว่าได้นะครับที่นั่นนะครับเราจะไปขยี้เรื่องของผ้าบาติกทำให้เกิดสติปัญญาความรู้แตกกระเซ็นแตกสารซ่านเซนไม่ใช่ในทางที่ไม่ดีนะครับแตกสารซ่านเซนหมายถึงว่าพุทธิปัญญาจะพวยพุ่งไปเลยนะครับไปด้วยกันครับกลับไปดูผ้าในประเทศไทยกัน ท่านผู้ชมครับเราไปเที่ยวอินโดนีเซียกันมาแล้วนะครับไปรู้จักมักจีกันกับเพื่อนบ้านที่แสนดีนะครับประเทศที่อุดมไปด้วยหมู่เกาะมากกว่า หนึ่งหมื่นสามพัน กว่าเกาะนะครับผมก็ขอแนะนำให้ท่านผู้ชมนะครับได้รู้จักกับคลังสะสมผ้าบาติกของอินโดนีเซียที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทยเลยนะครับแนะนำเลยนะครับรู้จักกับคุณอุดม เหรียญตระกูลนะครับพี่ดมครับสวัสดีครับพี่ดม
ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ขอบพระคุณมากเลยวันนี้เนี่ยไปดูผ้าอินโดนีเซียมาแล้วก็ยังไม่สะใจพอนะฮะ
ครับ
นะครับก็เลยต้องมาที่นี่ขอความรู้ในเรื่องโครงสร้างของผ้าบาติกนะฮะ
ครับบาติกครับโครงสร้างของการผ้าบาติกนะครับ ผ้าบาติกเนี่ยเราจะเห็นว่ามีกรวยเชิงสองข้างอย่างเงี้ยนะครับ
ไอ้แหลมๆเนี่ยนะฮะฟันปลานี่แหละ
แหลมๆเนี่ยนะครับใช่ครับอันนี้เราเรียกว่า คายปันจังคายเนี่ยแปลว่าผ้าเราอาจจะใช้นุ่งหรือว่าใช้เป็นเซเรนดังก็ได้อย่างเงี้ยนะครับเป็นผ้า
เป็นผ้าคล้องคอผ้าโพกศีรษะแบบมุสลิม
คล้องค่ะได้ครับ ได้ได้ครับได้ครับ
ก็ได้หมดเลยโดยใช้เทคนิคตกแต่งด้วยบาติกเนี่ยเป็นคายบรรจัง
ใช่ครับ ครับอย่างผืนนี้เราจะเห็นว่ามันพิเศษอีกอย่างหนึ่งคือสีสองข้างเนี่ยสองฝั่งเนี่ยย้อมไม่คนละสีย้อมไม่เหมือนกันอันนี้ก็เข้ามาเข้าในหลักที่ว่าผ้าผืนนี้เอ่อย้อมจากสามเมือง
เออมันคนละสีมันมันคนละลายคนละสี เมืองนี้ถนัดแดงเมืองนี้ถนัดน้ำเงินคราม
ใช่ครับครับ
สมัยนั้นราคาก็ต้องสูงนะ
ก็ถือถือว่าเป็นผ้าพวกนี้ถือเป็นของเอ่อบ่งบอกสถานภาพ
เป็นของ ของดี ฐานภาพเลยนะ
ผ้าที่มีกลวยเชิงอยู่ตรงกลางเนี่ยครับเนี่ยฮะเป็นผ้าสโลงครับอย่างนี้
อ๋ออ่ะท่านผู้ชมเทียบนะฮะอันนี้ลายกรวยเชิงอยู่ที่ชายทิ่มออกไปแล้วก็จบเลย
ครับ ใช่สองข้าง ใช่ครับ
ส่วนอันนี้
กลวยเชิงพุ่งเข้าหากัน
เออกรวยเชิงพุ่งเข้าหากันและอยู่กลางผ้าด้วย
นะฮะ คัน อยู่กลางผ้าทั้งผืนนะครับแล้วเย็บเวลาเย็บเป็นถุงเนี่ยเย็บจากด้านหลังเห็นไหมนะครับ
แล้วก็เย็บมาเย็บเป็นถุงอีกต่างหาก อ๋อนี่คือมีตะเข็บอยู่นี่
ครับ เพราะจงใจที่จะทำผ้าให้ให้ให้เกิดลายที่มีกลวยเชิงพุ่งเข้าหากันตรงกลางเวลานุ่งก็จะอยู่ตรงก้น
ค่ะ
ลายตรงนี้นะครับอันนี้เป็นฟอร์มของผ้าแบบสโล
อ๋อ
ทีนี้เราก็มาดูผ้าบางประเภทอีกประเภทหนึ่งเนี่ยอย่างเงี้ยเป็นผ้าที่ใช้โพกศีรษะ
ทั้งสโลกผ้านุ่งแล้วมีผ้าพันตัวคล้องคอแล้วอันนี้ผ้าโพกศีรษะ
ครับ ครับอันนี้ผ้าโพกศีรษะเป็นลายกิจแล้วก็มีลาย คล้ายๆว่าปีกนกของการูด้านะครับอันนี้คือลายลายแบบ อินโดนีเซียแท้ๆ
แท้ๆ
ซึ่งอาจารย์คงจะบอกได้ว่ามันมันมีวัฒนธรรมร่วมร่วมกับฮินดูนะฮะ
อันนี้จริงๆก็เป็นลายครุฑเป็นเทพพาหนะของพระวิษณุหรือพระนารายณ์
ครับ
ก็คือเทพเจ้าในศาสนาฮินดูประมาณพศหนึ่งพันสี่ร้อยเศษๆศาสนาอิสลามเนี่ยนะครับก็เดินทางเข้ามาจนปัจจุบันเนี่ย หนึ่งหมื่นสามพัน กว่าเกาะของอินโดนีเซียเนี่ยนะครับ ก็เหลืออยู่เกาะเดียวที่เป็นฮินดูคนฮินดูก็อพยพถอยร่นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งมาอยู่ที่เกาะบาหลี ทุกอย่างเลยเนี่ยรวมทั้งผ้าบาติกเนี่ยนะสะสมแล้วได้อะไรอย่าตอบว่าได้ผ้านะ <laughs>
<laughs> ครับสะสมผ้าพวกนี้นะครับเราได้ความ ได้ความรู้ได้ความรักได้ความละเอียดอ่อนของ ศิลปะและวัฒนธรรมประเพณี ของชาติเราและ ชาติอื่นๆและที่อื่นๆแล้วก็มีความเข้าใจใน พื้นฐานของผู้คนในแต่ละ ท้องถิ่นแต่ละชาติพันธุ์ครับ
วันนี้ต้องขอขอบพระคุณพี่ดมมากเลยนะครับแล้วก็ในนามของรายการสืบสายใยผ้าไทยอาเซียนเนี่ยนะครับก็ต้องกราบพี่ดมจริงๆที่อนุเคราะห์ให้ความรู้ให้ทุกอย่างให้เวลาแล้วก็ขนผ้าจากกรุเนี่ยออกมาขอบพระคุณมากเลยครับ
อ๋อ ครับ ขอบคุณอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
ครับ
เราจะเริ่มจากแรงบันดาลใจก่อนนะฮะแล้วว่าปีนี้เราจะใช้เส้นใยยังไงนะฮะขณะที่เทียบกับที่อื่นทั่วไปนะครับคิดว่าส่วนใหญ่ของในโลกเนี่ยจะพูดถึงเรื่อง mood board แล้วก็ เราจะไปซื้อผ้าหรือว่านำผ้าจากที่ไหนมาเข้ามาทำเป็นคอลเลกชัน
ผ้าบาติกค่ะคุณผู้ชมจะเป็นผ้าที่สีสันสวยงาม มีลวดลายที่เก๋นะคะเรียกว่าลงด้วยฝีมือจริงๆเลย แล้วก็เนื้อผ้าบางเบาแบบนี้ค่ะ
หลังจากที่ได้รู้จักผ้าอินโดนีเซียกันเรียบร้อยแล้วนะครับรวมทั้งรู้จักกับกูรูคนไทยที่สะสมผ้าอินโดนีเซียนะครับคุณอุดมเหรียญตระกูลนะครับต่อไปนะครับผมก็จะพาท่านผู้ชมนะครับไปรู้จักกับอีกกลุ่มหนึ่งนะครับกลุ่มคนกลุ่มนี้เนี่ยนะครับเป็นกลุ่มคนรุ่นใหม่แล้วก็นำเอากรรมวิธีในการตกแต่งผ้าแบบโบราณของอินโดนีเซียมาประยุกต์ใช้ในการตกแต่งผ้าของพวกเขานะครับ
ปิยะสุวรรณพฤกษ์ครับ ประธานของกลุ่มศรียะลาบาติกทำผ้าเกี่ยวกับบาติกแบบโบราณผ้าบาติกแบบดั้งเดิมศรียะลาบาติกคือปาลังงิงครับปาลังงิงก็คือผ้าดั้งเดิมผ้าทอยกดอกแล้วพิมพ์ลาย ทั้งสีธรรมชาติทั้งสีเคมีเพราะ น่าจะพูดว่าเราทำคนเดียวในประเทศไทยด้วยซ้ำไปเพราะขั้นตอนการทำก็คือการรื้อฟื้นจากผ้าโบราณมา ทุกคนที่ที่จะรู้จักเราก็คือรู้จักผ้าปาลังงิง ในส่วนปัจจุบันนี้เราก็ทำเรื่องนวัตกรรมการ การใช้วัตถุดิบในพื้นถิ่นเช่นเรื่องเกี่ยวกับ พืชธรรมชาติ สีจากยางพาราหรือว่าตัวเขียนจากยางพารา มาเป็นตัวที่ทดแทนเทียน เพื่อที่จะได้เกิดเรื่องของนวัตกรรมใหม่ขึ้นมาก็รื้อฟื้นตั้งแต่เรื่องของการทำเส้นใย แล้วจนกระทั่งเรื่องของตัวลวดลาย ก็นำจากผ้าถุงเก่าของผ้าปาลังงิงยุคแรกๆนะครับ รวมถึงเรื่องของสีย้อม ในเริ่มแรกที่เราเริ่มทำเนี่ยก็ค่อนข้างจะยาก เพราะว่า ตำราก็มีน้อยนะครับ และอีกส่วนหนึ่งก็คือผ้าที่เป็นผ้าเก่าจริงก็เหลือน้อยมาก แทบจะหาองค์ประกอบพวกนี้ไม่มีเลยฮะ แต่เราก็สามารถทำได้ครับในจุดนี้ เอกลักษณ์แรกที่ชัดเจนตั้งแต่ลายทอที่เป็นพื้นเลยฮะ ผ้าของเราจะสร้างมาตั้งแต่ตัวเส้นใย เราไม่ได้ซื้อผ้าโรงงานมาทำ นี่ก็คือผ้าพลังยิง อย่างที่สองก็คือในส่วนของตัวลายต่างๆ เกิดจากการทำขึ้นมาของกลุ่มเอง แต่อิงลวดลายโบราณเป็นหลัก แล้วก็อย่างที่สามก็คือเรื่องของสี เรามีทั้งสีธรรมชาติทั้งสีเคมีที่เราใช้ทำอยู่ อยากจะบอกว่าสียะลาเนี่ยเป้าหมายหลักก็คือการถ่ายทอดสู่ชุมชน หรือว่าการถ่ายทอดสู่คนที่รักงานด้านนี้ แต่ไม่สามารถ ใช้ในเรื่องของเทียนได้ มันเหมาะสำหรับคนที่เป็นโรคเกี่ยวกับภูมิแพ้นะครับ ที่แพ้กลิ่นเทียน ในเรื่องของการรักธรรมชาติ สิ่งแวดล้อม ตรงนี้คือเป้าหมายสูงสุดของเรา เขียนเสร็จล้างออกได้เลย ลดกระบวนขั้นตอนทุกอย่างนะครับ แต่ความสวยงามยังเหมือนเดิม แถมยังเพิ่มผ้าที่เป็นกลุ่มใยสังเคราะห์เข้ามาทำงานในประเภทนี้ได้อีก สิ่งที่ได้ใช่ไหมครับ จากการทำงานผ้าตัวนี้ หนึ่ง เราได้รื้อฟื้นผ้าที่สูญหายไป นะครับ สอง เราได้รื้อฟื้นการทอ สาม เรานำกลับมาแล้วก็สามารถทำให้คนรู้จักได้นะครับ ได้ถวายองค์สมเด็จพระเทพ ได้เป็นอาจารย์ของพระองค์ท่าน อันนี้คือความภูมิใจ และอีกส่วนหนึ่งก็คือเราได้ทำในสิ่งที่เรารัก และเราได้ถ่ายทอดต่อ นั่นคือสิ่ง สิ่งที่เราภูมิใจที่สุดนะครับ
ผ้าแม่ฟ้าหลวงเป็นผ้าทอมือไทยนะครับโดยคนไทยนะครับเราทำอยู่ที่เชียงรายนะครับจุดเด่นก็คือเราใช้วิธีดั้งเดิมจริงๆนะฮะก็คือกี่ยังใช้กี่คลาสสิกเหมือนเดิมนะฮะแต่ว่าอาจจะแตกต่างตรงเรื่องการใช้สีแล้วก็เรื่องแนวคิดแนวคิดเราค่อนข้างจะเป็นสากลนิดนึงแล้วก็เรื่องมีอาจจะมีเรื่องเทรนด์เข้ามาผสมด้วยนะครับสำคัญอีกอย่างนึงคือว่าเราไม่ยึดติดเรื่องเอ่อว่าถ้าเราจะต้องเป็น green เราต้องเป็น green ร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะอะไรที่ร่วมสมัยหรือว่าเป็นวัสดุที่แปลกใหม่นะฮะมันจะรวมเข้าไปกับวัสดุที่ดั้งเดิมอยู่เสมอครับนี่คือวิธีการของเรานะครับ อาจจะเริ่มจากแรงบันดาลใจก่อนนะฮะแล้วว่าปีนี้เราจะใช้เส้นใยยังไงนะฮะขณะที่เทียบกับที่อื่นทั่วไปนะครับคิดว่าส่วนใหญ่ของในโลกเนี่ยจะพูดถึงเรื่อง mood board แล้วก็ เราจะไปซื้อผ้าหรือว่านำผ้าจากที่ไหนมาเข้ามาทำในคอลเลกชันแต่ของเราเนี่ยบนโต๊ะเนี่ยจะเป็นเรื่องจะเป็นเส้นด้ายวางอยู่บนโต๊ะเลยฮะแล้วก็มีรูปภาพแล้วก็ใช้ความรู้สึกเราจะเสนอโครงสร้างใหม่ๆแล้วก็เส้นใยใหม่ๆที่ ใส่เข้าไปในตัว ทอขึ้นมาแล้วก็ finishing เพื่อเห็นรอยโครงจะมีมิติมากๆนะครับว่าผ้าเราเนี่ยจุดเด่นก็คือเรื่องมิติของผ้าจะมี texture อยู่ แล้วก็พยายามทำผ้าออกมาให้ได้ตามแบบที่เราต้องการนะฮะแล้วก็พัฒนาไปเรื่อยๆตัวอย่าง มาเป็น sample เล็กๆจนถึงห้าเมตรแล้วก็สิบเมตรแล้วมาขึ้นทดลองเป็นตัวอย่างว่าผลิตได้จริงหรือเปล่าก็คือมี process ค่อนข้างนานเหมือนกันครับ แม่ฟ้าหลวงเนี่ย เอ่อ เราเป็น cotton นะครับที่เรามีชื่อเสียงที่คนรู้จักกันก็คือเราเหมือนเป็น King of Cotton เลยนะฮะคือเราทำผ้าฝ้ายซะเป็นส่วนใหญ่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะเราทำมานี้ตั้งแต่ทีแรกแล้วส่วนผ้าไหมกับลินินเนี่ยเป็นส่วนที่เข้ามาเสริมสักไม่กี่ปีมานี้เองนะครับแล้วก็เพิ่มจำนวนมากขึ้นแต่ว่ายังไงในแม่ฟ้าหลวงเนี่ยก็ยังเป็นที่รู้จักของคนที่รักแล้วก็ชอบผ้าไทยว่าเป็นเป็นเรื่องของ cotton ที่เรามีความชำนาญครับ ตอนนี้เราพัฒนาเรื่อง เอ่อเรื่องผลิตภัณฑ์การย้อมที่มันแบบไม่ทำลายมลภาวะแล้วก็อยู่ได้นานด้วยตอนนี้ก็เลยเป็นเหมือนเป็นลูกผสมนะครับเป็นผ้าไทยแท้ๆแล้วก็ออกแบบด้วยคนไทยแล้วก็เรื่องสีนี่ค่อนข้างจะทนครับนะลายนี่เป็นจุดเด่นเลยครับผ้าส่วนใหญ่ที่มีอยู่นะเราเลือกแม่ฟ้าหลวงจะเลือกวิธีที่ยากที่สุดเป็นเรื่อง engineering เลยนะครับก็คือเรื่องการออกแบบผ้าความตัวตนของแม่ฟ้าหลวงนะครับคิดว่าทั้งหมดเนี่ยจากที่ผมทำงานมาสิบกว่าปีเนี่ยฮะผมตอบได้เลยว่าว่าเป็นการวิริยะอุตสาหะมากเลยในการทำงานแล้วก็กับผ้าไทยให้ใช้งานได้จริงนะครับ อาจจะเป็นความมุ่งมั่นของผมคือผมอยากจะพัฒนาผ้าไทยนะครับก็คือด้วยวิธีอะไรก็แล้วแต่นะครับที่เป็นแบบวิธีการไทยทั้งหมดคือโครงการนี้เกิดมาสี่สิบปีแล้วนะครับอีกอีกคิดว่าอีกไม่นานก็คงก็คืนคืนกลับไปสู่ชุมชนนะครับจุดหมายดั้งเดิมนี่คือแบบนั้นนะครับคือ เราอาจจะเป็น slow business นะครับแต่ว่าสิ่งที่เราต้องการคือทุกคนคนในพื้นที่มีงานทำนะแล้วก็อยู่ในพื้นที่แล้วก็มีงานที่ดีให้เขาให้เขาอยู่ได้ครับนะฮะ
ช่วงที่แล้วนะคะคุณผู้ชมเราพาไปดูผ้าจากทางภาคใต้กันมาค่ะ สวยงามแล้วก็น่าสนใจมากๆเลยทีเดียวนะคะ ช่วงนี้ค่ะเราก็เลยมีผ้าบาติกนะคะ ซึ่งเป็นผ้าที่หลายๆคนรู้จักกันดีว่าเป็นผ้าจากทางภาคใต้มาให้คุณผู้ชมได้ชมกันค่ะ คือจริงๆช่วงนี้เราอยากจะบอกว่าการที่นำผ้าไทยหรือผ้าไหมเนี่ยมาใส่ในชีวิตประจำวันเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่ดูเชย มันไม่ใช่เรื่องที่ดูยากหรือว่าจะแต่งกายยังไงเอ๊ะบางทีคิดหนักมากเลยจะไปไหนแต่ละทีจะต้องสวมใส่ด้วยผ้าไทยนะคะมันไม่ได้ยากอย่างที่คิด ในช่วงนี้เนี่ยเราก็เลยจะนำผ้าบาติกเนี่ยนะคะมา mix and match ให้คุณผู้ชมได้เห็นกันว่ามันง่ายแค่ไหนนะคะ ผ้าบาติกค่ะคุณผู้ชมจะเป็นผ้าที่สีสันสวยงามมีลวดลายที่เก๋นะคะเรียกว่าลงด้วยฝีมือจริงๆเลย แล้วก็เนื้อผ้าบางเบาแบบนี้ค่ะ คือเนื้อผ้าที่เขาค่อนข้างบางเบาเนี่ยมันก็สามารถจับในรูปแบบที่หลากหลายกันได้ บางคนถ้าเป็นผู้ใหญ่แล้วนี่อาจจะอยากเป็นคาดผมเรียบๆแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน หรือถ้าเป็นเด็กๆมีผ้าผืนที่เล็กกว่านี้เนี่ยนะคะ ก็สามารถนำมาจับกันแล้วก็ผูกเป็นโบด้านบนจะเอียงซ้ายเอียงขวาเนี่ยก็ดูน่ารักไปอีกแบบหนึ่งหรือว่าจะทำเป็นผ้าพันคอค่ะ